สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ NTN Chanel กันอีกแล้ววันนี้เราจะมาลองดูกันว่าเครื่องปริ้นของเรานั่นเองครับหลายคนบอกว่าเครื่องปริ้นแบบ ink tank ประมาณนี้มันจะปริ้นไม่ค่อยสวยเดี๋ยวผมจะลองปรับตั้งค่า ที่แบบตัวที่แบบทำให้ปริ้นไม่สวยหรือว่า อะไรประมาณนี้มันขึ้นอยู่กับการตั้งค่าปริ้นของเราและก็กระดาษที่เราเอาเข้าปริ้นนั่นเองนะครับผมนะ โอเคจะเป็นยังไงไปดูกันเลยเดี๋ยวเนาะ โอเคครับตอนนี้เราได้เปิดคอมมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูการตั้งค่ารูปภาพ ในการปริ้นออกของเครื่องปริ้นของเราว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะเนาะโอเคมาที่รูปของเราเลยครับผม มาที่รูปของเราที่อยากต้องการปริ้นนะครับแล้วก็กดตรง คลิกขวานะครับแล้วก็กดปริ้นนะครับปริ้นนั่นเองโอเคมามันก็จะให้ตั้งค่านั่นเอง อันแรกครับเป็น ปรินเตอร์ของเครื่องนี้ก็คือ L3150 Series ครับผมโอเคแล้วขนาดของกระดาษครับ A4 ปรับเป็น A4 เลยนะเนาะนี่ครับ A4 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 นี่ครับอันนี้สำคัญเนี่ยครับที่ทำให้รูปภาพของเราจะเป็นมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นก็คือ Quality นั่นเองครับคือครับปรับให้เป็นHigh นะครับ High High นะครับแล้วก็อันนี้สำคัญนะอันที่สุดครับ Paper Type ก็คือ ให้เลือกEpson ที่เป็นแบบว่าพรีเมียมอะไรนี่ premium glossy นะครับ premium glossy หรือว่าอันนี้ก็ได้หรืออันนี้ก็ได้ แต่ถ้าเป็นกระดาษธรรมดาไม่แนะนำเพราะว่ามันจะไม่สวยนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็น Epson Premium อันนี้ก็แล้วกันครับผมนี่อันนี้สำคัญนะครับต้องเลือกแต่ละคนส่วนใหญ่จะเป็นกระดาษธรรมดาแต่ผมแนะนำให้เลือกอันนี้นะครับมันจะทำให้กระดาษมีคุณภาพที่สีดีๆมากขึ้นนะครับผมโอเคผมจะใช้กระดาษ photo ในการปริ้นนะครับผม เลือกเป็น เนี่ยละนี่ครับเพราะว่ากระดาษผมมันเป็น แบบชนิดแบบ quality อะไร ink tank อะไรประมาณนี้ครับกระดาษของผมนี่ก็คือกระดาษ waterproof glossy photo paper high quality นั่นเองครับผมอ่านถูกไม่รู้นะผมมั่วไปนั่นแหละ A4 ครับผมโอเคเดี๋ยวผมเอาไปใส่ในเครื่องปริ้นกันเลยนะเนาะ
โอเคครับตอนนี้ผมได้
เปิดเรื่องปริ้นแล้วก็เอากระดาษใส่ลงไปแล้วครับผมโอเคจากนั้นผมก็จะกดปริ้นนั่นเองครับผมโอเคนะให้เลือกแนะนำ เน้นย้ำนะครับให้เลือกอันนี้ครับแต่ถ้ากระดาษธรรมดาไม่แนะนำเด็ดขาดนะเพราะว่ามันจะปริ้นไม่สวย เป็นอันนี้ก็ได้ไอ้นี้ก็ได้ ultra premium ไอ้ที่เขียนว่าพรีเมียมอะไรประมาณนี้เลือกได้หมดเลยครับโอเคกดปั๊บเข้าไปเลยอ่ะ แล้วก็กดปริ้นนั่นเองครับเก็บปริ้นปั๊บ รอก่อนครับผมสักครู่ โอเคนะปริ้นออกมาแล้วผมปริ้นออกมาเดี๋ยวเราจะมาดูว่าสีกระดาษจะเป็นยังไงเนาะโอเค มันจะสวยมากขึ้นนะครับผมเห็นในอินเทอร์เน็ตหลายคนบอกว่าก่อนที่ผมจะสั่งเครื่องปริ้นอันนี้มาหลายคนบอกว่ามันปริ้นไม่สวยนะครับ มันเกี่ยวกับการตั้งค่ารูปภาพด้วยนะครับผมว่าให้ตั้งค่าการปริ้นออกมาเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็กระดาษที่เลือกใช้ให้ตรงกับการตั้งค่าของเราด้วย ถ้าไม่งั้นมันจะสีจะไม่ออกมาอย่างสมบูรณ์นั่นเองนะครับผมโอเครอปริ้นก่อนนะครับผมจากหน่อยโอเค เริ่มเห็นแล้วครับว่าสีเริ่มสวยมากแล้วนะครับผมนะโอเครอไปสักครู่ก่อนนะเนาะโอเคครับตอนนี้เราได้ปริ้นออกมาแล้วครับเป็นสีคุณภาพสูงนั่นเองโอเคโอ้โหนี่ปรับตามที่ผมบอกมันก็จะเป็นสีสวยประมาณนี้เองครับโอ้โหสวยมากแล้วครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ